วันนี้นาจะมาพูด สาระดีมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องฟองน้ำนะคะ เราจะมาคืนสภาพฟองน้ำที่เราใช้ไปแล้ว เพราะว่าการที่เราใช้ฟองน้ำเนี่ย ชนิดก้อนหรือชนิดเป็นแผ่นหรือที่ว่ามาใช้มาถูพื้นถูหรือล้างชามอะไรพวกเนี้ย พอเราใช้ไปนานๆ มันก็จะเสื่อมสภาพ ใช่ไหมคะ เสื่อมสภาพ แต่บางทีใช้ไปนานๆยังไม่ทันหมดอายุของมันเลย มันก็จะเสื่อมสภาพแบนมั่ง ยุบ แบนมั่งขาดลุ่ยมั่งหรืออะไรหรือว่า กลายเป็นเหมือนกับใช้ไม่ได้อะเราก็ต้องทิ้งไป ฉะนั้นมีวิธีนะคะ การที่เราจะทำให้ฟองน้ำคืนสภาพได้โดยการที่เราเอาฟองน้ำมันนั้นอะมาแช่ในน้ำ1 ลิตรนะคะ แช่ในน้ำ1 ลิตร แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักเศษ1/4ของถ้วยหนึ่งนะถ้วยหนึ่งเราใส่แค่เศษ1/4แล้วก็แช่ฟองน้ำอันนั้นไปนะคะ แช่ไปให้1 คืน 1 คืนหรือ2 คืนก็ได้นะคะ แล้วคุณก็จะดูสภาพเขาจะเหมือนกับว่าเราเพิ่งเอาของเขามาใช้ใหม่ๆเลย จะใช้ได้ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับประโยชน์ที่เราจะได้ใช้ได้นานขึ้น แล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยด้วย อะไรที่เราใช้มีประโยชน์ในการใช้ได้นานๆมากที่สุด เราก็ประหยัดในตัวเราได้มากที่สุดนะคะ ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจะมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิตแบบ ไม่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีประโยชน์ มีสิ่งดีๆเข้ามา อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ไกลห่างกับทุกคนนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ อันนี้ก็เป็นสาระดีก็คือการคืนสภาพ ฟองน้ำกันนะคะ สวัสดีนะคะ